คันคู่รอก750 บาทส่งฟรี เซตนี้นะคะลูกค้าจะเป็นคัน Debora นะ ตัวนี้มีตั้งแต่ระยะ 6 7 8 9 และ 10 ฟุตเลยตัวนี้เนื้อคันเป็นไฟเบอร์ผสมคาร์บอนลาย Kevlar นะด้ามจับเป็นไม้ก๊อกเต็มด้ามแบบนี้ ส่วนรอกอัตราแรงทดสูงเบรก 10 กิโลเลย เดี๋ยววันนี้เหน่งมา test ประสิทธิภาพให้ดูว่าคันจะ action ประมาณไหนไปชมกันเลยค่ะ ชุดนี้นะคะจะแถมอะไรไปบ้างเดี๋ยวนี้เหน่งมาแจ้งรายละเอียดให้ฟังนะชุดนี้ลูกค้าจะได้คัน1ระยะ รอก1เบอร์นะคะใส่เอ็น100 เมตร2ม้วนแบบนี้นะคะแล้วก็พิเศษเหน่งจะแถมผ้าบัฟให้อีก1ผืนแบบนี้เลยนะคะลูกค้าทั้งหมดนี้ลูกค้าจะได้ในราคา750 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มลูกค้าสามารถเลือกระยะได้เลือกเบอร์รอกได้นะคะตัวนี้เดี๋ยวมาดู action กันว่าจะได้งานไซส์ประมาณไหนไปติดตามกันค่ะ โดน มืดเลย วันนี้ที่คันที่เอามาใช้ test เป็นคันระยะ9ฟุตกับรอกเบอร์ 5,000 นะคะลูกค้า ใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วย ตัวนี้รับประกันความเหนียวลูกค้าเวทคัน 85 ลูกค้าเนื้อคันเป็นไฟเบอร์ผสมคาร์บอนนะลาย Kevlar สวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่เราดูไซส์ปลากันครับ โอ้ยใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ แล้วรอกคือเสียงลั่นๆนะลูกค้า นี่นะลูกค้า action ลงเต็มคันนะตัวนี้ 85 Debora เอาอยู่ไซส์เนี้ย ซื้อเลยรับประกันความเหนียว นี่นะคะผลงานคัน Debora กับรอก Thunder นะลูกค้านี่ปลาไซส์นี้ประมาณ4โลนะคะนี่ใหญ่ๆแบบนี้เลยใครที่เล่นงานสายหวานนะแนะนำคันรุ่นนี้เลยนะคะเหมาะที่สุดเหนียวที่สุดคุ้มที่สุดกับชุดนี้750 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่เพิ่ม กดสั่งมาในคลิปได้เลยค่ะ